ต้มอึ่งวะ
ได้ได้
นะยืนยืนน่ะ
เออ ให้แน่ละเนาะสิบ่ได้ซื้อเขาแพงๆ
เอาเมื่อวานโลละสี่ร้อยห้าสิบป่ะ
มื้อนี้สองร้อยห้าสิบ
กบมีน้องบ้า
กบมันน่ะกบยายน้องกระดอกกระเดีย
โลสองร้อย
โอ้ย
กะละมังหนึ่ง
ห้วย อยู่อั่นของผวาเนาะของ
เขาเลี้ยงอยู่นาหั่นล่ะ
ลอง
ผวามันซะมาสิอึด
ลองละซะ ลองละอันโลละสองร้อย
ฮวก
เลี้ยงอยู่นาหั่นล่ะ
อึ่งน่ะอึ่งสองร้อยห้าสิบหมดแล้ว ปนกัน
ฝนตกก็จับมาขาย
อืม
<laughs> ว่ากบจับ
พวกนี้มันเชื่อถือบ่ได้ดอก
อืม ไปสิไปได้คือเขา
เว้ยหยุดจิพี่สีมันเนี่ย
บ่ได้หยุดจ้า
อืม
มีงาน อันเขาสิเปิด อัน ที่ออกกำลังกายนั่นแหละหวยขี้หนูนั่นล่ะ
เออ
ทีนี้เขาจะมีการแถลงข่าวเขาขอการแสดง ไปซ้อมมื้อนี้ซ้อมไง มื้ออื่นแสดง
อืม
ก็เลยไม่ได้หยุดจ้า มื้อแรงก็นอนโรงเรียนจ้า
เอาไป
จัดยิ่งใหญ่ตัวนี้นักคงนักข่าวมาสัมภาษณ์ ไปบอกสาวคิมเขาสิออกทีวีเด้อ
หืม อะไรนะ
ไอ้คิมมันแสดง ไปบอกสาวคิมเขาสิออกทีวีสนอก
สาวคิม อืมเมื่อนั้นสุรินทร์ได้เตี๋ย
เออสังขา ชิงช้าสวรรค์ เลิศอยู่ได้ล่ะ
เขาจัดเต็มเนาะ
อืม
จับหมอมาบ่ต้อง
เออ
อยู่วิไลไม่ได้ออกงานอยู่โรงเรียนแม่ออกรู้กันยังแล้ว
เพิ่นมาอยู่บ้านแล้วเตี่ย
แม่นมาตอนว่าซีอยู่นี่
สีไปหลับมาแล้ว เดี๋ยวไปให้งานว่ะ
ไปเฮ็ดงานเหมือนเดิม เขาเคลียร์แล้วแล้วได้จ่ายหกพัน
อืม ดีตัวมันจานยออยู่
มันนี่ไผต้มไก่ฮะ
ใช้อันยังได้ซ้ำนี่ได้ใจซ้ำนี่
มันนี่ต้มไก่มันจ้ะต้มเฮา ไอ้เทียนเนี่ยๆได้เทียนบ่รู้นั่นน่ะ รู้ว่าใส่เสื้อเขียว
อันนี้นะคนกับอันที่